สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับ map ผี Simulator ใน Roblox นะครับ แล้วตอนนี้นะครับคือผมจะมาเล่น map ผีที่เกี่ยวกับหกโมงเย็นครับ ซึ่ง map คือมันชื่อว่าหกโมงเย็น คือ map นี้จะหลอนแค่ไหนกันเชียวทุกคนไปดูเลยครับ ไป ว่ามีค่ายชื่อเกมด้วย เซเดอร์เทศจัด โอ้โหหกโมงเย็น คือ map นี้มันจะหลอนขนาดไหน ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าขนลุกอะ มันจะหลอนขนาดไหน ตอนนอนนี่ ตอนนี้ผม ก็ต้องคิดอยู่ เกมนี้มีการ jump scare และไฟกระพริบนะครับ โปรดเล่นด้วยความระมัดระวังโอ้ย
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย ใช่ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
นี่มีภาคไทยด้วย แล้วทำไมห้องต้องมียันด้วยอ่ะ เอา อืม โอ้ย
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงานครูกลับก่อนนะคะ
เฮ้ย ใครเนี่ย
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
ฮึบ ซัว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  ฮะ เหี้ย jump scare เนี่ยคือ jump scare ของจริง แล้วเราถือเทียน
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
โอเคเพื่อน ลืมอะไรบนห้องเหรอ ไปเอาแท็บเล็ตที่ชั้นสาม เฮ้ย เฮ้ย เราเห็นออร่าแท็บเล็ตด้วยเหรอ โคตรเฟี้ยว ลั่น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 เดินเล่นฉันเดินเล่นอยู่บนตลิ่ง มันเกี่ยวอะไรด้วยนี่ เฮ้ย เราเป็นนักเรียนชั้นมหกอะ ห้องมหกทับหนึ่งเปิดเข้าไป นี่ผมเล่นผ่านมือถือนะ อืม แท็บเล็ตหยิบได้ ถ้าจะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ห้องปิด กูใครมาเปิดเพลงอะไรตอนนี้ไหมเนี่ย เฮ้ยขนลุกอะ ปิดแล้วกัน เฮ้ย เชื่อประตูเปิดเอง
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ว่ากูจะหลอนตรงนี้ฮะ ครู ครูไปนวดแผนไทยมาปะนี่ เฮ้ย ครู ครูดัดกระดูกได้ด้วย ไปนวดแผนไทยมาปะ ว่าเราควรที่ต้องหนี เฮ้ย ครูปิดประตูให้ด้วย
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
อืม กูไม่รู้เหมือนกัน
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
วิธีเอาชีวิตรอดจากครูสมอสี ครูอ่านเนี่ย ในห้องประตูติดยันแดงเอาไว้ นำเศษผงผสมตะปูไปเผา อ๋อ ถ้าเราอยู่ในห้องแบบนี้มันจะปลอดภัย เออคุณก็ต้องออกไปนะ เราควรที่ต้องเปิดประตูไว้ ห้องที่มียันแดงคุณจะเปิดประตูไว้ เฮ้ยห้องอะไรวะ เปิดเข้าไปซะหน่อย คือเราก็ต้องเอาเส้นผมกับไอ้ตะปูไปเผาใช่ปะ เฮ้ยทำไมเสียงมาแปลกๆวะ เชี่ย กูหลบ กูหยิบผม เราต้องเอานี่ไปเผาใช่ปะ เออมีตะปูเนี่ย เชี่ยเสียงระดับไอจัด ตอนนี้กูยินไปด้วยขนลุกไปด้วยเกมผี จึ๊บ สงบหน้ามาดูแป๊บ มันเป็นเสียงแบบ อย่างเงี้ย เฮ้ย เชี่ยเอาชีวิตรอดเหรอวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาจุดเผาก่อน เดินไปเลยเกมผี มันไม่น่ากลัวหรอก เราคิดไปเอง เออ เสียงเท้านี่แม่งดังสิ โอ้ เราคิดไปเองเออ เปิดประตูไว้ก่อนห้องที่มียันแดงอ่ะ มันจะปลอดภัยใช่ไหมลองเปิดห้องนี้ดูเผื่อมีอะไรสิ อืม เฮ้ยจุดเผาเปล่าวะ ฮู้ไฟแซกเลย อ๋อจุดเผา เผาไปก่อนเลย ว้าย กูหลบก่อน กูหลบก่อน เสียงใครกรี๊ดฮัลโหล เข้าห้องที่มียัน นี่แหละห้องปลอดภัย แล้วเราวิ่งได้ด้วยโอ้ยเกมผีที่วิ่งได้นี่มักจะเป็นเกมผีที่แบบรู้สึกว่ามันจะระแวง ฮัลโหล ออกกูเข้า ล่าสุดกูคนไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เหมือนมีเสียงมาแทรก อ่า ตอนมีเสียงมาแทรกผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นเลย โอ้ ห้องใครทำอะไรตกวะเนี่ย เปิด ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เชี่ย เฮ้ยห้องน้ำเปิดประตูเปล่าวะ เปิด ทำไมเสียงมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะ อ๋อ คือเขาส่งเสียง เข้าใจแล้ว เล่นไปหลอนไป เกมผีหลอนจัด กระจึ๊บ แอบ กระจึ๊บ เปิด น้ำ คือช่วยงานจะหกโมงเย็นแล้วเหรอเพื่อน โอ้ช่วยงานกีฬาสี เนื้อเรื่อง ว้ายว้ายหยุด เฮ้ย เมื่อกี้ผมกดปุ่มวิ่งกันอะ เมื่อกี้เหมือนเห็นหน้าปริศนา ที่ไม่มีใครคาดเดาได้ เหี้ยครูเดินเร็วจัด อือหือครูเดอะแฟต นี่มันครูเดอะแฟตชัดๆเดินเร็วมาก อืม ห้องนี้มียันแฮะ ว้าว อืม อืม เจอของ เราก็ต้องลงไปเผาที่ชั้นหนึ่ง โอเค คือเราก็ต้องลงอะนะ ตอนนี้ผมเอาผมวิ่งลงเลยกัน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ใครกรี๊ดอีกแล้ว เหมือนเซนส์เราจะตรวจจับอะไรได้สักอย่างนะ เกมผีนี่หลอนเอาเรื่องนะเนี่ย อืม ผมว่าผมจะเล่นจนจบเกมไหมกัน วาย ฮู้ฮู้ ฮู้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  ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ ห้องที่มียันอยู่ไหนนะ อยู่นี่นี่เอง ฮู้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  อื้อหือเจอหลังครูสีสมอเต็มเต็ม หลอนจริงๆ เดี๋ยวผมจะเรียกว่าครูสมศรีเฮ้ย ไม่มี กูอยากมีสภาพว่าถ้าครูเดินลงบันไดมานี่ ว่ากูน่าจะกรี๊ดอะไอ้เหี้ยหลอนจัด โอเค ไม่มีอะไร มันก็แค่เกมพวกแบบเกมธรรมดา อืม ห้องนี้เหมือนเคยมาแล้ว มันต้องลงไปชั้นไหนวะ ว้าว ว้าว เต็มเต็ม ชัดเลย โอ้เรามีเทียนให้ ซัดเลย มันซัดมาก มันไส้เลย มันซัดเลย กูไม่กล้าออก แต่ก็ออกไปเถอะ ว่าย วิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็วไอ้หนู วิ่งวิ่งวิ่ง ห้องที่มียันห้องที่มียัน มันอยู่ไหน วิ่งวิ่งตรงนี้เข้า โอ้ยเหี้ย หืม ห้องที่มียันถึงแม้เปิดประตูนี่ครูเข้ามาไม่ได้เนี่ย เฮียเล่นไปขนลุกไป ว้าย ปิด ปิดไว้ครู ปิดไปก่อน ไปยัง มันไปยัง ตอนนี้มันไปยัง ถ้าหากว่าตรงแบบดำๆขอบเนี่ยมันแบบ มันเป็นปกตินี่ก็โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะปกติอะ แสดงว่านางเขาไปแล้ว เกมผีมาเล่นเกมอะไรวะเนี่ย สรรหาอะไรแปลกๆไม่เล่นเนาะเรานี่ เราหนีชอบสรรหาอะไรแปลกๆมาเล่น ในเมื่อมันรู้ว่าน่ากลัวเราก็ยังเล่นอีก ห้องที่ล็อกนี่มักจะเป็นห้องที่แบบ โอเค ตอนนี้ผมเผาได้สองอันแล้วเหลือแค่อันเดียว เราก็ต้องหา อืม อยู่ไหนวะ เหมือนเสียง แล้วสงสัยหนึ่งคือถ้าเราอยู่ในห้องที่มียันและปลอดภัยแล้วก่อนในนี้ครูเขาเปิดประตูมาได้ไง เออ ปลอดภัยจริงไหมนี่สู ล่าสุดโดนจัมป์สแกร์มาแล้วเนี่ย ขึ้นชื่อว่าเกมผี เอกลักษณ์ของเกมผีก็คือการจัมป์สแกร์ยังไงล่ะ ห้องนี้เปิดแล้ว เหมือนว่าเราต้องไปหาที่ชั้นใหม่ เท่าที่เราว่าน่าจะมี เอาเป็นว่า อันนี้ชั้นสาม ชั้นบน ห้องเก็บของ ห้องคอม โอ้ยอย่าโดนกูไล่ โอ้ยเกมผีนี่น่ากลัวจริงๆนะเนี่ย ทีหลังผมว่าผมจะเล่นแค่คลิปนี้คลิปเดียวเลยจะไม่เล่นแล้ว หลอน หลอน กูกลัว เอาชีวิตรอด เราต้องเข้าห้องที่มียัน What the What What มันคืออะไร ปิด ปิดป้าย หลอน หลอน กลัว รอให้ไอ้ฝั่งขับขี้คายลงก่อน ตอนนี้เหมือนว่ามันจะเกิดบั๊กบอกแบบเขาไม่ไปสักที ว้าย เชี่ยหัวผมก็รอนานอยู่นะ เมื่อไหร่มันจะไปเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเกมบั๊กเนี่ย ขี้เกียจเริ่มใหม่เนี่ย กูยิ่งหลอนอยู่ หรือว่าจะโดนหักคอทีเดียวไปเลย อืม หรือว่าจะรอให้มันผ่านไปก่อน ถ้ามีเสียงแบบจิกจิกจิกนี่ ปืนกูใจถึง กูโดนหักคอ กูโดนหักคอไปเลย เออหักคอไปเลย เฮ้ย โดนหักคอ โอเค เราก็จะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้ เหมือนครูติดบั๊กนะ ถ้าเป็นนี้ก็หวานเจี๊ยบ ถ้าติดบั๊กอะ เราก็ต้องลงไปที่ชั้นสอง อ๋อ ที่เราอยู่นี่มันชั้นสองนี่หว่า อันนี้จุดที่เราตุย อยู่ชั้นหนึ่งเราหาแล้วไม่เจออะไร วิ่ง วิ่งให้ไวที่สุด เออ ห้องน้ำมันยังไม่ได้ค้นเลยนี่หว่า ว้าย หืม โดนจัมป์สแกร์ โดนครูต่อยหน้า โคตรตึง กูจะว่าลูกผู้ชายตัวจริงอ่ะ ผมว่าลูกผู้ชายตัวจริง อีกแล้วดิ มีจะเป็นเซนส์ดีจัง ว่ากูอยู่ไหนมันรู้หมด มันไปยังอ่ะ เนี่ย โอเคมันไปแล้ว ห้องน้ำนี่ไม่แน่ เปิด ห้องน้ำนี่ว่าไม่ค่อยจำเป็นให้มันเปิดนะว่า อืม เฮ้ย ละเอียดดีนี่นาย เฮ้ย หรือว่าจะโดน กูหักคอไปเลย เสียงเดินนี่ดังจัด ดังสนั่นเลยด้วย เฮ้ย ห้องนี้น่าสงสัยแฮะ ตู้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  สุดท้ายก็ไม่เจออะไร เข้ามาทำอะไร ที่เราอยู่นี่เขาเรียกว่าชั้นสอง นี่คือเกมที่ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่น่ากลัวกว่าเกมดอนะ ไอ้เหี้ยแค่ครูคนเดียวเนี่ยยัง โอเวอร์ เหมือนว่าต้องเป็นชั้นนี้แฮะแต่ชั้นนี้แบบ มันหาไปแล้วอะ ฮัลโหล ท่านทำไมผมไม่เจอสักทีนี่ ผมว่าต้องไปที่ชั้นหนึ่งแล้วแฮะ โอ้ว้าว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 ใจเย็นใจเย็นครูใจเย็นครู ใจเย็นใจเย็น ครูไม่ได้หักคอผมหรอก ตืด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  ตืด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  เมื่อไหร่กูจะผ่านดิ หาตั้งนานไม่เจอสักที ปิดนั่นไง โอ้ไม่ไปอีกไม่ไปอีก เฮ้ยครูไปเร็ว ซิ่วไป เกมนี่กูไม่ค่อยอยากเล่นอะ เอาไปว่าผมว่าผมจะไปเล่น แบบลางตายให้กันหรือแบบเลี้ยวๆกัน ไปสวัสดีครับคุณก็อยู่กับผมในแบบ เฟสเดี่ยวหรือลางตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีห้าแบงค์แดงตอนไหนวะ ไม่เข้าใจจริงๆ อืม คือตอนนี้ผมยังซื้อซี่อะไรไม่ได้ คือ นั่นแหละผมยังซื้ออะไรไม่ได้ โอเค แต่เกมผีเมื่อกี้ที่ผมเล่นนี่โหยหลอนจัด ขนลุกไปหลายรอบ เอาเป็นว่าผมว่าผมจะไปโซโล่กัน ผมคิดว่าผมจะไปโซโล่ ไป ไปกันเลย ไป แต่ขั้นตอนแรก ผมก็ต้องรู้จักลีลาของเกมนี้ก่อน คือแม่งการตายมันโคตรลีลาเลย คือรอนานอะ นั่นแหละ อ๋อ ถ้าถามว่าเราผ่านฐานที่หนึ่งเราก็จะได้ทุกๆห้าแบงค์แดง เฮ้ยดีอ่ะ ผมว่าผมจะไปซื้ออาชีพแบบนักขุดเหมืองซะหน่อย เพราะว่า เชื้อเพลิงนี่ขาดแคลนที่ไหนเชื้อเพลิง ถึงขั้นต้องซื้อผ้าพันแผลสามอันแล้วก็ซื้อยาหนึ่ง แต่น้ำมันงูนี่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีไงก็ไม่รู้น้ำมันงู เพราะว่า เพราะว่าเลือดมันไม่ค่อยเพิ่มอะไม่เหมือนกับแบบที่แบบเดินทางไปไกล แต่อย่างน้อยแบบนั้นผมรู้สึกว่ามันก็คุณภาพกราฟิกก็ดีกว่าแบบนี้นะ ดูการตีพวด คล้ายๆ Uncanny Team หรือแบบการผจญภัยที่เต็มไปด้วยฝุ่น นั่นแหละ แต่ถ้ามันมีเสียงแทรกนี่ก็ขออภัยด้วย เพราะมันเป็นเสียงพัดลมเพราะผมร้อน มาดูกันนี่ว่าคือผมจะแถมแบบนี้ไปด้วย แบบเมื่อกี้นี่เหมือนบั๊ก คือขี้เกียจเล่น เอาตรง คือแบบนั้นนี่แย่หลอนเกินสรรหาอะไรมาเล่นไม่เล่นล่าสุด คือแบบนั้น ผมก็พอเล่นแล้วนี่ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวกว่าเกมดอย เสียง drop ของนี่ดีว่ะ ชอบเสียง drop ของ ไป ไป ซิว ทาน ยัดเข้าเลย ดอกให้ยัด ดีๆไม่ชอบ นี่คืออาวุธชีวภาพ ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะอันตรายขนาดไหน ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ damage เบาจัด แต่พวกนี้ตีไกลเอาเรื่องเอาจริง โอเค ตอนนี้ผมจะโซโล่ไปเลย เพราะผมเองก็เพิ่งเล่นได้ไม่กี่ครั้ง แล้วผมก็ตายไปหลายรอบ นั่นแหละอาชีพก็ยังไม่มี โอ้ ผมแค่อยากได้คนขุดเหมือง หรือว่ามันใช้พลั่วฟาดไอ้แร่นั้นไม่ได้หรอ แล้วผมก็ต้องการไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่ว่าไฟไหม้ แล้วตอนนี้ผมจะไปช่วยไปดับไฟครับ อยากได้คนขุดเหมืองว่ะ แต่ข้อเสียคือเลือดมันจะรีไม่ได้ แต่ผมไม่ต้องห่วงเพราะผมมีคนมาซื้อผ้าแผล ขยะ ใช่ไม่ต้องพูดถึงขยะ มาทำไมเนี่ย ซอมบี้ไม่มี ถ้าซอมบี้มีนี่ก็ยังดี ซอมบี้ก็ไม่มี อะจึ๊บ หนังสือ ลาก ไป เพื่อ โอเค ห้ามออก แต่ถ้าผมเจอหมู่บ้านนี้ผมจะ คือหมู่บ้านนี้คือผมว่าอย่าเพิ่งบุกดีกว่านะถ้าคุณเจอ แต่โดยเฉพาะหมาเนี่ยรีบหนีเลย โอ้ เพลงแล้ว มันเหมือนเพลงแบบตอนที่เราเจอหมู่บ้าน แต่ก็ช่างมันเถอะ โอเคเหมือนเราเจอที่ที่หนึ่ง แต่ถ้าผมเจอปืนไรเฟิลดรอปนี้ผมจะโคตรดีใจอ่ะ โอเคเหมือนผมเจอเดอะแฟตมาแล้ว ถอย ฟาด ฟาด เดอะแฟต คือตัวนี้คือตัวที่ผมว่าโคตรเกลียดและโคตรกลัวเวลาเดียวกัน มันน่ากลัวตรงที่ว่ามันเดินเร็วมาก เร็วกว่าเราอีก แต่พอเราเลือดน้อยแล้วโหมันฆ่าเราได้ง่ายเลย หึ พูดแบบนี้เหมือนจะเจอของดีอยู่ นี่เทคนิคของผม อู้ I love อืมหวานเจี๊ยบ โอ้แบบนี้ก็ดีสิ <laughs> ได้ของดีแล้ว แค่นี้ก็ไม่ต้องไปคิดอะไร ว้าว ผู้พอใจแล้วได้ปืน แล้วผมจะตัดไปตอนที่ผมเจอแบบหมู่บ้านระหว่างทางเลยแล้วกัน ไป ทุกคนครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจอแจ็คพอตแล้ว ผ้าพันแผล น้ำมันงู เฮ้ย ของมีแต่น้ำมันงูกินแล้ววิ่งเร็ว โอเค ตัดไปตอนที่ผมถึงหมู่บ้านต่อ คือหมู่บ้านนี้ผมมันจะชอบตายที่หมู่บ้านนี้แหละ แต่ก็ถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะได้โซพาว พระเอก นั่นก็คือ เฮ้ย พันพันแผลเหี้ยเฮ้ย ปืนอยู่ไหนวะ ยิงสู้น้ำมูดสู้น้ำมูดเอือ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ